สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงาน energy พลังงานแห่งความรักความสุขบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่า คนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์ในสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks นะคะ ขอบคุณค่ะ คนที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะ เอามาละค่ะเช้านี้ เช้านี้แม่หมออาจจะมาสายนิดนึงนะคะ ทุกคน แม่หมอนะคะ อัดคลิปลงไปแล้วแต่ว่ามันมีเสียงแทรกเยอะนะคะ เราก็เลยโอเค อัดใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้มาสายนะคะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้นะคะ เราก็เลยตั้งแรนดอมว่า ข่าวดีที่จะทำนะคะ ข่าวดีที่จะมาทำให้คุณมีความสุขแบบยิ่งใหญ่ภายในเจ็ดวันนี้ ข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขแบบยิ่งใหญ่ภายในเจ็ดวันนี้ คือข่าวอะไรนะคะ ก็จะเป็นข่าวด้านนะคะ การเงิน ความสำเร็จ การงานนะคะ แล้วก็ความรัก ข่าวดีใดคุณจะได้รับก่อน นั่นเองนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่มาเปิดนะคะ ขอให้ช่วยมาเปิดเปิดที่ โอเคค่ะ มาดูต่อเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะนะคะ ข่าวดีใดที่จะทำให้คุณนะคะ ได้รับข่าวยิ่งใหญ่นะคะ ในตัวตนของคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะคะนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สดใสนะคะ เพราะว่าเราจะได้หยุดกันสามวันใช่ไหมทุกคนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความสุขได้รับข่าวดีจากแรนดอมนี้แบบจุกๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ นะคะทุกคน ชีวิตของคุณนะคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ สิ่งที่คุณมัวหม่น สิ่งที่คุณนอนคิดมากคิดเยอะว่าจะหาเงินมาจากทางไหน คุณจะมีเงินเข้ามาเหลือๆ เข้ามาล้นๆ นี่คือราชา คุณเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้ว และถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เจ้าชายด้านการเงินจะเข้ามา support คุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายจะมีหนทางที่ที่คุณหาเงินได้ นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ The Strength คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่อดที่ทน ถ้าคุณมีปัญหาหนักมาก คุณเดินไปหาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ แล้วเขาจะช่วยคุณ เพราะคุณมีวาจานะคะ ทำอะไรทุกคนก็เชื่อนะคะ ยิ่งผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมาก แต่ถ้าคุณไม่มีใครนะคะ คุณอยู่กับตัวเอง แล้วคุณพูดกับ นะคะ ห้องพระของคุณนั่นแหละ พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมองไม่เห็นน่ะ เขารักและเอ็นดูคุณมาก นั่นเองนะคะ แล้วไงก่อคะ ตัวตัวตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในนะคะ อ่อนในแข็งนอกนะคะ ถามว่าดีไหมดีค่ะนะคะ เป็นคนดีเลยนะคะ ความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ นับจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกสิ่งทุกอย่าง ความเข้มแข็ง ความทะเยอทะยาน ความดีที่คุณสร้างมานะคะ คุณจะชนะอุปสรรคมากมายก่ายกองที่มันอยู่ตรงหน้า มันจะผ่านไปได้ เพราะความเข้มแข็ง ความเป็นคนไม่ยอมแพ้ของคุณ คุณจะสำเร็จในงาน ในเงิน ในความอ่อม ความยมของคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ความสำเร็จนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกคน แต่ว่ากว่ามันจะสำเร็จนะคะ กว่าคุณจะได้หนึ่งดาบนี้มา คุณก็สู้หนักหนามากเหมือนกัน ไม่ใช่แบบว่าคุณไม่สู้ สู้จนแบบเอาวะ ช่างแม่มัน อย่างนี้เลยค่ะ ช่างแม่มัน พูดแบบนี้ แล้วคุณจะได้โอกาสดีๆ เกิดขึ้นกับคุณค่ะ นะคะ ความผิดหวังเสียใจ ความความความอ่อมความยมที่คุณมีมา ที่คุณเคยเป็นนะคะ คุณจะสลัดทิ้ง บางคนเพิ่งอกหักนะคะ แต่คุณนะคะ ไม่เสียใจเลย ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมานะคะ ความอ่อมความยม มันไม่มีอะไรทำให้ชีวิตคุณจะได้รับอะไรดีขึ้นไหมคะ ถ้าคุณอ่อมคุณยม ไม่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาแต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่อ อย่าอ่อมอย่ายม ต่อค่ะ Chariot ลุกขึ้นมานะคะ แล้วการเดินทางจะให้คุณมีความสุข การเดินทางบางคนจะได้เดินทางหรือว่าได้ทำงานกับคนต่างชาติ นั่นเองนะคะ The The Chariot อุปสรรคขวากหนามต่างๆ ลุกขึ้นมาก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า ภายในสิ้นเดือนนี้คุณจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ มันก็จะได้การงาน ขอบคุณค่ะ การงานของคุณก็จะเฟื่องฟู การงานของคุณ คุณจะมีงานเข้ามา มีคนแบบสินค้าของคุณจะเป็นที่ดึงดูดนะคะ ลูกค้านับจากนี้ ณ วินาทีนี้ อะไรใหม่ๆ สิ่งที่มันอ่อมมันยม ไม่ต้องไปคิดในอดีตมันอ่อมมันยม ก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ อดีตเราแก้ไขไม่ได้ รู้อย่างนี้ไม่ต้องพูดคำว่า รู้อย่างนี้ไม่น่าทำดีกว่า มันแก้ไขไม่ได้ ให้มองว่าต่อไปข้างหน้านี้ ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ เราจะแก้ไขแบบไหน ให้คิดแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ นั่นเองนะคะ แล้วมาดูนะคะ ไพ่ด้านหลังของคุณ รางวัล คุณจะมีโอกาสได้รางวัลความสำเร็จต่างๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใด ณ ตอนนี้ เวลานี้ คุณอยากได้อะไรเล่านะคะ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ โอกาสใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆ ที่มีหลายทางเลือกนะคะ รางวัลหลายทางเลือกให้กับคุณ นั่นเองค่ะ นะคะ การกล้าได้กล้าเสียลุกขึ้นมานะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณนะคะ ด้านการเงินการงานลุกขึ้นมา คุณเป็นคนที่สู้ไม่ยอมถอยนะคะ สู้เหมือนเด็กเด็กน้อยอะนะคะ ที่คุณแบบว่า เออเรียนจบแล้วหางานแบบส่งเรซูเม่ไปทุกบริษัทแบบนี้ค่ะ ชัยชนะ เราบอกแล้วนะคะ ความเป็นตัวของคุณ คุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะ เหมือนพระเจ้าตากสินที่เราจะพูดทุกครั้งเลยว่านะคะ ถ้าคุณอยากเก่งให้เป็นเหมือนพระเจ้าตากสินที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะคะ เพื่อที่จะไปตีกับพม่า เพื่อที่จะเอาเมืองจันทร์กลับมานะคะ ทำไมเขาถึงทุบ ถ้าเขาไม่ชนะ เขาก็จะต้องตาย เพราะไม่มีข้าวทาน คุณก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ชัยชนะของคุณเข้ามาหาคุณแบบเห็นๆเลยค่ะ การงานประสบความสำเร็จ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ การงานของคุณ แล้วที่คุณอ่อมคุณยม เรื่องการงานอะไรก็ตาม การงานใหม่ ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณชีวิตคุณจะก้าวกระโดด คุณจะมี คุณเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ ถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชาย ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุข ความรุ่งโรจน์นับจากนี้ การงานคุณจะประสบความสำเร็จ คุณทำอะไร คุณจะคิดหน้าคิดหลังก่อน คุณเป็นคนที่มีวิชั่นที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่ดี นั่นเองนะคะ นับจากนี้นะคะ คุณลุกขึ้นมาค่ะ แล้วคุณจะได้บางคนได้รับตำแหน่งใหม่ๆ ก้าวไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยซ้ำนะคะ เฉลิมฉลอง ขอบคุณค่ะ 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 เราไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้เฉลิมฉลองอะไร แต่คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองแน่นอนค่ะนะคะ เฉลิมฉลองในเรื่องการงานสิคะ เพราะการงานคุณประสบความสำเร็จ งานเข้ามารัวๆนะคะ คุณบริหารจัดการสิ่งที่คุณคิดคุณปรารถนา คุณอยากได้สิ่งใดเล่า คุณก็เลือกเอา เมื่องานมาเงินก็ต้องมาจริงไหมคะนะคะ เมื่อเงิน เมื่องานมีคนเอางานมาให้คุณเยอะๆนะคะ ประสบความสำเร็จ เมื่อนั้นเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ราชินีถือดาบนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งตัดสินใจเด็ดเดี่ยว แต่ว่าระวังคำพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน งานก็จะเข้ามา แต่ให้ระวังคำพูด เพราะคุณเป็นคนพูดไม่ไว้ เอ่อ เขาเรียกว่ามะนาวไม่มีน้ำ ใช่ คุณเป็นคนพูดมะนาวไม่มีน้ำ บางทีคำพูดของเราอ่ะอาจจะไปทำร้ายใครคนใดคนหนึ่งก็ได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้น คำพูดก็คิดก่อนพูด นั่นเองนะคะ อย่าคิดคำว่าก็ฉันเป็นคนพูดตรงอ่ะทำไมรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ บางคนเขาไม่เขารับไม่ได้แล้วเขาก็ไม่อยากพูด และเวลาคุณต้องการไปอขอความช่วยเหลือจากเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไม่อยากช่วยเหลือคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนบุคลิกนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันได้จบลงแล้ว ชีวิตใหม่ของคุณนับจากนี้ คุณจะเป็นคนคนใหม่ คนที่สวยคนที่มีออร่า ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย The Death อุปสรรคต่างๆ ของคุณได้จบลงแล้ว นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ อุปสรรคปัญหาที่มันรุมเร้าคุณ มันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ แล้วแล้วยังไงต่อคะ การงาน เตรียมตัวเฉลิมฉลองเรื่องการงานได้เลย สินค้าของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณนับจากนี้นะคะ ถ้าคุณทำผลิตสินค้าทำเอ่อผลิตภัณฑ์ของคุณอยู่นะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะ สินค้าคุณจะได้รับการยกย่อง สินค้าของคุณจะเป็นที่รู้จัก หรือว่าการงานของคุณ ถ้าคุณอยู่ในองค์กรไหนนะคะ ชื่อเสียงของคุณ อุ้ยทำไมเขาทำเป็น อุ้ยทำไม แต่ก่อนทุกคนไม่เห็นค่าของคุณ แต่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นค่าของคุณ จะเห็นว่า อุ้ยคุณมีความสามารถนะนะคะ แล้วทุกคนจะมาขอความช่วยเหลือในด้านการงานจากคุณนะคะ ทุกคนจะมองเห็นคุณ คุณจะมีตัวตนในสถานที่ทำงาน นั่นเองค่ะ แล้วเงินก็จะมา ขอบคุณค่ะ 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 แล้วการเงินก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ การเงินจะเข้ามาหาคุณแบบเหลือๆ แบบรวยๆ แบบล้นๆ นี่คือหงฟ้านั่นเองนะคะ การเงินของคุณ อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายเรื่องการงานคุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยมอีกต่อไปนะคะ การงานของคุณและชีวิตของคุณ การเงินก็จะเฟื่องฟูเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ต่อค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun The Sun พระอาทิตย์ร้อยล้านดวง เหมือน เหมือนอะไรคะ เหมือนเจ้าแม่กวนอิมพันมือ มันจะมีอยู่ที่วัดหนึ่งค่ะ ที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือแบบเนี้ย คุณเห็นไหมคะ นี่คือจักรวาล จักรวาลลงมาบอกคุณเลยว่า นับจากนี้ข่าวดีข่าวใหญ่ของคุณได้เปิดออกแล้ว ข่าวดีฉ่ำๆ การงานรุ่ง การงาน โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่าง The Sun นะคะ ชีวิตของคุณ จักรวาลมาบอกคุณเลยนะคะ นี่คือจักรวาลรวมถึงเจ้าแม่กวนอิม โลกทั้งโลกเลยค่ะ นี่คือชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปัญหาที่รุมเร้าที่คุณสู้คนเดียว ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญมาคนเดียว มันได้จบลงแล้ว นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเกิด The Sun นะคะ ชีวิตที่ผ่านมาคุณเจอคนเดียว ไม่ใช่คุณเจอคนเดียว คุณนะคะ เจอปัญหาแล้วคุณแก้ไขสถานการณ์อยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ โอ้ สามดาบนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณเจอปัญหาและมันมีปัญหารายล้อม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องการงาน เรื่องความรัก แล้วยังไงต่อคะ The World ทุกคน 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 มันจบแล้วนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมาคุณสู้อยู่คนเดียว แม้คุณจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ เราเชื่อว่าคุณเจอหนักมากนะคะ แม่หมอก็เคยเจอแบบนี้ เมื่อคุณเจอหนักมาก ทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนผ่าน เพราะมันเป็น The Death นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะได้เริ่มขึ้น และขึ้น The Sun และ The World มาปิดบรรจบ หมายความว่านะคะ ชีวิตที่อับเฉา ชีวิตที่มีแต่ปัญหารุมเร้าของคุณได้จบสามดาบ คือไพ่ที่เจ็บมาก เจ็บทุกด้านนะคะ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ห้าดาบ ทุกคนทิ้งคุณไปนะคะ มีคนบางคน เหลือไม่กี่คนหรอกค่ะที่เขาเห็นใจคุณ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ คุณจะได้รับอะไรคะ นับจากนี้นะคะ นับจากนี้ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่เรื่องเอกสารมันยังไม่ถึงเวลาของคุณ แต่ตอนนี้มันถึงเวลาของคุณแล้ว The Sun The World บางคนอยู่ต่างประเทศ แล้วที่ทำงานติดติดขัดขัด ตอนนี้มันจะไม่ติดไม่ขัดอีกแล้วค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะได้รับเงิน คุณจะมีใครเข้ามาสักคนมา support เรื่องการเงินของคุณนะคะ คุณไปหยิบยืมเงินใครนะคะ หรือว่าไปกู้อะไร เขาก็จะให้คุณแบบง่ายๆ แบบว่าคุณยังไม่ได้เอ่ยอะไรเลย เขาก็จะให้คุณแบบสบายๆ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร ข่าวดีที่คุณจะได้รับ โลกใบใหม่ของคุณเปิดแล้ว แสงสว่างดวงใหม่ของคุณเปิดแล้ว การงานเข้ามาฉ่ำๆนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลย บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ ต่อค่ะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ มันอาจจะไม่ได้วันสองวันนี้ มันอาจจะได้เจ็ดวัน มันอาจจะได้วันที่แปด ที่เราบอกว่าภายในเจ็ดวัน มันอาจจะเป็นวันที่แปดที่คุณจะได้รับก็ได้นะคะ นะคะ แล้วก็แปดนะคะ ถ้าคุณหมดอะไรตายอยาก ถ้าคุณสิ้นหวังบางสิ่งบางอย่าง ให้เมื่อคุณหมด passion ถ้าคุณหมด passion กับที่ทำงาน หมด passion กับบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณเดินออกมานะคะ เพื่อเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง บางคนเดินออกมาแล้วนะคะ กำลังจะได้รับความสุข บางคนก็ได้รับความสุขเรียบร้อยแล้วจ้า ทุกคน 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 ราชาถือเหรียญ ช่ำๆ ชีวิตของคุณจะเป็นดั่งราชาถือเหรียญ คุณจะมีความสุขคุ้ม คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ชีวิตคุณต่อไปนี้นะคะ โชคใหญ่ โชคใหญ่ราชาถือเหรียญ ทุกคน คุณเดินออกมา จากความอ่อม ความยม ความบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ ก็เดินออกมาค่ะ เดินออกมาหา passion ถามว่าคุณรัก บางคนนะคะ คุณรักตรงนี้ไหม คุณก็รัก แต่มันทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณเดินออกมาแล้ว คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ บางคนออกจากงาน คุณได้งานใหม่ คุณจะได้เงินใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เยอะขึ้น นั่นเองธุรกิจของคุณนะคะ จะดีขึ้น นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ราชา ราชาถือ นะคะ ราชาถือเหรียญต่อค่ะ ความสุข แล้วชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะมีความสุข ครอบครัวคุณจะอบอุ่น ช่วงนี้นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ คุณลองคิดดังๆได้เลยค่ะ เงินไหลนอง ทองไหลมา ความสุขล้นๆ ความสุขเหลือๆ นั่นเองนะคะ สิบถ้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย มีครอบครัวที่อบอุ่น บางคนจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านตัวเอง นั่นเองนะคะ ได้กลับไปกอดพ่อกอดแม่อีกครั้งนะคะ Hermit คุณเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับนะคะ Hermit ก็คือนะคะ การเรียนรู้อยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง นั่นเองค่ะนะคะ คุณได้เรียนรู้บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาส่งสายให้คุณได้ทราบนะคะ ว่าคุณจะเตรียมตัว ได้รับอะไรคะ The Devil นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนใจร้อนอยู่นะคะ แต่บางคนใจเย็นนะคะ ศึกษาตำราความรู้ อย่าใจร้อนนะคะ ใจร้อนมันจะทำให้คุณแบบ มันมีสิ่งสีเทาๆอยู่ในตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนใจร้อนนะนะคะ รอ สี่ดาบคือการรอนะคะ รอโอกาสรอสักพักนะคะ เพราะว่าไหนๆคุณก็รอมาแล้ว คุณจงใจเย็น อย่าใจร้อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกแบบนี้นะคะ นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วคุณจะได้รับอิสระชัยชนะนะสิคะ คุณจะมีความสุข คุณเป็นคนรอเป็นอยู่แล้วนะคะ คุณเห็นอะไรดีนะคะ คุณมีสติ คุณเป็นราชาถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้านะคะ คุณ เพราะฉะนั้นรอให้เป็นใจเย็นให้พอนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งไหนเล่าคะ สิ่งไหนเล่าคะ ความสุขนะคะ ชีวิตของคุณ การงานของคุณจะเจริญเติบโตมั่งคั่งนะคะ ออกดอกออกผล คุณจะมองผลกำไรจากที่การงานของคุณนะคะ Judgment Judgment ออกมาเราจะทำไงดีทุกคน Judgment สิ่งที่คุณรอคอยคุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ Judgment คือการสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ ต่อค่ะ ว่าจะหยุดนะทุกคน Tower บางสิ่งบางอย่างมันจบลงแล้วขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ The Tower นะคะ Judgment คุณขอให้อุปสรรคปัญหาของคุณที่คุณเจออยู่เนี่ยนะคะ มันได้จบลง มันก็จบลงค่ะ จบแบบเจ็บๆนะคะ แต่คุณต้องยอมรับได้นะคะ เพราะว่า The Tower คือการเจ็บจบแบบกระทันหัน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ และคุณจะมีความสุข การเงินเข้ามานะคะ การเงินบางคนขอให้นะคะ อุปสรรคปัญหาจบ บางคนขอให้มีเงิน มีเงินเก็บ มีเงินออม คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองไม่ได้ตามที่คุณปรารถนาได้ไงคะ เพราะคุณคือ The Sun เพราะคุณคือ The World การเงินของคุณก็จะเข้ามาค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ บางคนขอให้พ้นอุปสรรคปัญหามีเงินเก็บแล้วอะไรต่อคะ แล้วความสุขก็จะมาทุกคน The Tower จบลงแล้วนะคะ The Death ขึ้นมา Judgment นะคะ คุณขอให้คุณได้รับนะคะ โอกาสใหม่ๆ ให้มีเงินเก็บมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง บางคนถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะเจอผู้ชายนะคะ ที่มามอบความสุขให้กับคุณ คุณเป็นคนมองคนออก มองคนแบบแตกฉานเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย อะไรที่จะทำให้คุณกรี๊ดคะ เงินค่ะ แสงสว่าง โลกใบใหม่ของคุณ The Sun เกิดแล้ว The Sun เกิดมาพร้อม The World และคุณจะได้รับการ support ความสำเร็จทุกๆด้าน เกิดขึ้นกับคุณณตรงนี้แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับนะคะ แล้วความสุขก็จะตามมานั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะรีบลงนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ